และคนที่จะพาเรามาดูขยะสารเคมีคือหัวหน้างานอาชีวอนามัยครับคุณสุวัฒน์ ดำนิลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขยะสารเคมีคือประเภทไหนบ้างครับคุณสุวัฒน์ครับ
ขยะสารเคมีเนี่ยจะแตกต่างจากขยะที่คุณแอปไปดูสักครู่มานะครับ
ครับ
ก็คือว่าจะเป็นขยะที่เกิดขึ้นจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการ
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งในโรงพยาบาลศิริราชเองเนี่ยนะครับ
ที่หยอดหยดไปเทไปอะไรอย่างนี้เหรอฮะแล้วพอเสร็จแล้วไอ้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ตัวที่เหลือเนี่ยจากการทดลอง
ฮะสารทั้งหลายตรงนั้นเนี่ยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
จะต้องมีวิธีการกำจัดแบบพิเศษต่างหากจากที่รู้มานะครับ
อืมฮะ ครับ
ซึ่ง ห้องปฏิบัติการในศิริราชเองเนี่ยนะครับมีอยู่ 3 ประเภทนะครับก็คือห้องปฏิบัติการที่ทำหน้าที่ในการทำวิจัย
ครับผม
นะครับ
อืม
ห้องปฏิบัติการที่ทำหน้าที่ในการให้บริการตรวจสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลศิริราช
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นห้องปฏิบัติการที่เป็นการเรียนการสอนนะครับที่มีนักศึกษาแพทย์
สุดท้าย อ๋อฮะ
นักศึกษาพยาบาล
ครับ
แล้วก็หลักสูตรอื่นๆ
อืม
ปริมาณเนี่ยจะมาจากห้องปฏิบัติการที่เป็นงานวิจัยกับงานบริการเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
นะครับ เช่นฟอร์มาลีนเนี่ย
ฮะ
นะครับจะมีปริมาณเยอะมากนะครับ
อ๋อ
เนื่องจากฟอร์มาลีนเนี่ยเราได้มีการนำมาใช้ในการดองชิ้นเนื้อ
ครับ
จัดเก็บชิ้นเนื้อในการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ
อืมฮะ ครับผม
ครับ
นี่ผมก็กำลังนึกภาพว่าพอสารเคมีส่วนใหญ่เป็นของเหลวใช่ไหมฮะ
ครับเป็นของเหลวครับ
น้ำเลยอะไรอย่างนั้น
เราจะมีระบบการ จัดเก็บรวบรวมจำแนกเนี่ย
ครับ อืม
นะครับโดยจะมีตัวแทนจากห้องปฏิบัติการเนี่ย
ครับ
จะต้องได้รับการอบรมอย่างถูกต้องเลยนะครับว่า
ครับ อืม
สารเคมีแต่ละประเภทที่จะทิ้งเนี่ยต้องเก็บอย่างไรใส่อะไรไว้จะแบ่งเป็นกี่กลุ่มนะครับถังนี้ต้องใส่อะไรอย่างไรบ้างเนี่ยเพื่อรอที่จะส่งกำจัดกับ
ฮะ ครับ อืม ครับ
บริษัทที่เป็นเอกชนภายนอกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
จะมีคนที่รู้ในแต่ละห้องปฏิบัติการเลยซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย130
ครับ
ห้องปฏิบัติการในศิริราชเนี่ยก็เราก็มีระบบในการที่จะรวบรวมโดยมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยคือรวบรวมตั้งแต่ชนิดที่จะทิ้ง
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จำนวนที่จะทิ้งนะครับโดยส่งผ่านเนี่ยเราจะไม่ส่งเป็นกระดาษละเดิมเป็นกระดาษนะครับปัจจุบันเราส่งผ่านเว็บไซต์เลยเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับมี user และ
อืม ฮะ ครับ ฮะ ครับ
password
อืม
ชัดเจนนะครับ
ว่าห้องปฏิบัติการไหนจะทิ้งอะไรบ้างกี่ซีซีงั้นเลยไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ครับเป็น CC เลยครับเป็นลิตรเป็น
เหรอฮะ
CC เลยครับแบ้บนั้นเลยนะครับส่งทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนมาที่งานอาชีวนามัยเนี่ย
โอ ครับ ครับ ถ้าขยะประเภทสารเคมีเนี่ยเราไม่ต้องมามีกระบวนการทั้งหมดที่เล่ามาคือก็ทิ้งไปเลยมันจะเกิดผลเสียอะไรบ้าง
ครับ ครับ โอ้ผลเสียอันดับหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเรื่องความปลอดภัยแน่ๆกับคนที่เอาไปทิ้งเอง
ครับ ครับ
กับคนที่อยู่โดยรอบตรงนั้นนะครับเช่นบางครั้งเนี่ยเพราะสารเคมีบางอย่างนะครับเป็นสารไวไฟ
อืม ฮะ ครับ
หรือว่าบางอย่างเจอกันแล้วระเบิดขึ้นมาตูมขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยก็คือเป็นผลเสียกับคนที่เอาไปทิ้งเลยแน่ๆใช่ครับ
อ๋อ ครับ อยู่เดียวๆไม่เป็นไรแต่พอมารวมกันบางทีเกิดปฏิกิริยาอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ครับเกิดเป็นไฟลุกไหม้เกิดเป็นระเบิดก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับเกิดจากไปทำลายสิ่งแวดล้อมซึมลงน้ำซึมลงดินไปนะครับเราบริโภคน้ำนะครับเอาใช่ครับไปปลูกผักปลูกหญ้า
ฮะ ครับ อืม ครับ ใช่ ก็กลับมาที่ตัวเราอีก อืม
มีผักแล้วเอามากินอย่างนี้ครับ
ครับ
ผักก็ดูดเอาสารพิษขึ้นมาแล้วเราก็มากินสารพิษที่เราทิ้งลงไปอันนี้คือผลเสียอันดับหนึ่งเลยเรื่องความปลอดภัยต่อคนที่เอาไปทิ้งต่อคนที่อยู่โดยรอบ
อืม ครับ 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 อืม ครับ
กับความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อม
อืมก็เห็นชัดเจนเลยนะฮะทีนี้มันมี ขยะสารเคมีประเภทไหนไหมครับที่เราสามารถจัดการได้เองในศิริราช
ครับ
คือไม่ต้องส่งไปให้เขาไปจ่ายตังค์ให้เขาไปเสียเงินให้เขาไปกำจัดนะฮะ
อ๋อครับ ครับก็มีอยู่ครับคือเนื่องจากว่าปีแรกเราทิ้งเนี่ยฟอร์มาลีนเนี่ยเนื่องจากว่าเป็น
ครับ
สารขยะสารเคมีที่มีปริมาณเยอะมากนะครับ
อืม
เราก็คิดกันว่าเราจะทำยังไงที่จะ treat ให้หมดฤทธิ์การเป็นอันตรายก่อนความเป็นพิษก่อนเนี่ยทำอย่างไรแล้วทิ้งได้เองไหมนะครับเราก็เลยมีการทดลองขึ้นมาว่ามันมีสารเคมีอยู่หนึ่งตัวสามารถที่จะใส่ลงไปในฟอร์มาลีน
อ๋อ เหรอ อ๋อ ครับ อืม
waste ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วทำให้ฤทธิ์ของฟอร์มาลีนนั้นหมดไป
ครับ อ๋อเหรอฮะ
นะครับแล้วก็ทิ้งได้เองเลยนะเป็นการกำจัดเป็นการลดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก
ครับคือจากฟอร์มาลีนที่ต้องไปกำจัดเนี่ยเป็นขยะเนี่ยเอาสารตัวนึงใส่เข้าไปปุ๊บ
เนี่ย ใช่ครับ
ไอ้ความเป็นพิษฟอร์มาลีนหมดเลยเหรอฮะแล้วฟอร์มาลีนกลายเป็นน้ำเปล่าเลย
หมดเลยครับก็คือใช่ เป็นน้ำเปล่าๆได้เลยนะครับ
เหรอฮะแล้วจะแน่ใจได้ไงครับว่ามันไม่มีพิษแล้วฮะเราจะรู้ได้ไงฮะ
ครับ เราจะมีสารอีกตัวหนึ่งเป็นน้ำยาอีกตัวหนึ่งเอามาทดสอบเลยว่า
ครับ อืม
สารเคมีที่อยู่ในหลอดทดลองหรือว่าในถังที่เรา
ครับ
treat แล้วเนี่ยมันหมดไปจริงๆ
เหรอฮะ
ให้มั่นใจก่อนว่ามันทิ้งได้จริงๆได้เลยครับยินดีครับ
ครับ ขอไปดูเพื่อความมั่นใจได้ไหมฮะ ว่าทดลองยังไงครับ
เชิญเลยครับ ขอแนะนำพี่คุณนุสราช่อมณีนะครับซึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์นะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการกำจัดของไอตัวฟอร์มาลิน
อ๋อฮะ
waste ตัวนี้นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งจะมีการทำการทดลองให้ดูด้วย
ครับ
นะครับว่าทำยังไง
คุณนุสราครับก่อนที่เราจะฟอร์มาลีนทิ้งลงไปในท่อระบายน้ำได้ต้องมั่นใจว่ามันไม่มีพิษแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใส่อะไรลงไปในฟอร์มาลีนถึงจะไม่มีพิษเราต้องทำยังไงบ้างครับ
วิธีการขั้นตอนนี้นะคะก็คือ Lutidine Method เป็นการ neutralize ให้
ครับ
ฟอร์มาลินเนี่ยนะคะหมดสภาพความเป็นพิษ โดยการใส่แอมโมเนีย
ครับ
concentrate 1 ส่วนต่อฟอร์มาลินที่เราใช้ 9 ส่วน
ต้องสัดส่วนนี้เท่านั้นไหมฮะ
ค่ะ คือเป็นจุดที่เราได้ทำการทดลองแล้วว่า
หนึ่งต่อ ครับ
เป็นสัดส่วนที่เหลือความเป็นพิษเนี่ยน้อยจนกระทั่งเราสามารถจะทิ้งลงท่อระบายน้ำเพื่อส่งไปบ่อบำบัดได้
อ๋อ ไปบำบัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับแล้วขั้นตอนต้องทำไงบ้างต้องทดสอบยังไงว่ามัน
ค่ะ
แทบจะไม่มีพิษแล้วนะแล้วทิ้งลงท่อระบายน้ำทั่วไปได้
ค่ะ ในการทำนี้นะคะเราจะมีน้ำยาตัวหนึ่งคือ Formaldehyde Assay Reagent นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นน้ำยาเคมีที่เราได้เตรียมไว้
อืม
สำหรับการทดสอบโดยดูจากสีที่เราเห็นนะคะ
ครับงั้นเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูเลยไหมฮะอันนี้กำลังจะทำอะไรครับนี่กำลังจะหยด
อันนี้จะทดสอบว่าน้ำยาที่เราใช้แล้วนี่คือ
ครับ
control นะคะ
ครับ
control คือน้ำยาที่เป็นตัว ผลิตเพื่อเตรียมจะ ดองชิ้นเนื้อค่ะ
เป็นฟอร์มาลีนที่ยังไม่ใช้งานอย่างนั้นไหมฮะ
เป็น ค่ะเป็น 10% ฟอร์มาลีนค่ะ
10% ฟอร์มาลีนที่เอาไปใช้ในห้องปฏิบัติการดองชิ้นเนื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะดองชิ้นเนื้อค่ะ
อ๋อฮะ นี่หยดอะไรลงไปฮะ
อันนี้หยดน้ำยาที่เราใช้ fix หรือดองชิ้นเนื้อแล้วค่ะ
เป็นฟอร์มาลีนที่เอาไปดองชิ้นเนื้อมาแล้ว
ฟอร์มาลีนที่ดองชิ้นเนื้อแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นขยะ
ถือว่าเป็นขยะค่ะ
ที่เป็นขยะ
เป็นขยะสารเคมี
ใช่เป็นขยะใช่ครับ
ฮะ ครับเอามาหยดลงไปในหลอดที่มีสารเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะสารทดสอบชนิดเดียวกัน
ก็คือฟอร์มาลดีไฮด์ assay แล้วหลอดสุดท้ายนี่คุณจะใส่อะไรลงไปฮะ
ใช่ฮะ
ใส่ตัวที่เราทำลายแล้วอะค่ะ
ครับเป็นฟอร์มาลีนที่
inactivate ที่ใส่
ที่ผสม
แอมโมเนียค่ะ
สัดส่วนกับแอมโมเนีย1:9เนี่ยนะฮะ
เรียบร้อยแล้วใช่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
อ๋อ ครับผลเป็นไงครับคุณนุสลา
ก็จะเห็นได้ว่าตัวที่เราใช้เป็น control เนี่ยนะคะ
ครับ
จะ มีสีของสารที่ยังเป็นฟอร์มาลีนนะคะที่ทำปฏิกิริยากับ
ครับ ครับ
ตัวที่เราทดสอบเนี่ย
คำว่า control คือฟอ
control คือตัวตั้งต้นค่ะฟอร์มาลีน
ร์มาลีนที่ยังไม่ได้ไปใช้งาน
ค่ะ
ส่วนหลอดที่2ฟอร์มาลีนที่ใช้งานแล้วก็ยังมีสีเหลืองเหมือนกันแปลว่ามีพิษ
ใช้งานแล้ว ค่ะ ค่ะยังเหลือความเป็นพิษของฟอร์มาลีนอยู่บ้าง
ฮะ แล้วอันสุดท้ายใสเลย
อันสุดท้ายคือค่อนข้างจะเหลืองแต่ว่าเหลืองน้อยกว่า
อ๋อเหลืองแต่เหลืองน้อยๆมากเกือบๆจะใส
ค่ะ น้อยหน่อย ค่ะ
แปลว่าพิษน้อยแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นการทดลองที่เราต้องทำทุกครั้งไหมฮะก่อนจะทิ้งลงท่อระบายน้
ทุกครั้งครับต้องทำ
ทุกครั้ง
ำ
ทุกครั้ง
ค่ะ
ทุกครั้งนะฮะ
ทุกล็อตที่ทำเนี่ยต้องมีการทดสอบแบบนี้ก่อน
ครับ
ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำแบบนี้นะครับต้องบอกว่า
ครับ
มีฟอร์มาลีน waste ที่กล่าวไปเนี่ยประมาณ
อืม
3-4 พันลิตร
ครับ
ต่อปีเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ
อืม
3-4 แสนบาท
ครับ
พอเรามีระบบนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยโรงพยาบาลสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้
ครับ
400,000 บาทต่อปีซึ่งเยอะมาก
ครับ แล้วทีนี้ถ้าไม่ทดสอบอย่างที่คุณนุสราทำให้ดูนะฮะคือคิดว่ามันคงได้แล้วฟอร์มาลดีไฮด์หรือฟอร์มาลีน9ส่วนแอมโมเนีย1ส่วนผสมกันแล้วทิ้งไปเลยไม่ทดสอบเนี่ยถ้าเกิดทิ้งลงไปเลยแล้วมันยังมีพิษจะเกิดอะไรขึ้นกับในระบบบำบัดน้ำของเราหรือว่าสิ่งแวดล้อม
แน่นอนครับเนื่องจากว่าระบบบำบัดของเราเนี่ยนะครับเป็นระบบที่มีใช้เชื้อโรคในการที่ทำให้น้ำเสียเป็นน้ำดีได้เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยก็จะไปฆ่าเชื้อโรคใน
ครับ ครับ อ๋อ
บ่อบำบัดหมดเลยตรงนั้นฮะ
เพราะมันมีพิษที่จะไปฆ่า
ใช่ครับใช่ครับ
สิ่งมีชีวิตอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะเล็กๆ
ใช่ครับใช่ครับ
เหลือขยะสุดท้ายแล้วครับคือขยะกัมมันตรังสีครับจะคุยกับอาจารย์ประจำภาควิชารังสีวิทยาสาขาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ครับรองศาสตราจารย์มลุลีตันทวิรุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขยะกัมมันตรังสีมันเกิดจากการเอากัมมันตรังสีไปใช้ที่ไหนยังไงครับอาจารย์
คือจริงๆเนี่ยมันเป็นกากกัมมันตรังสีนะคะแต่ว่าเมื่อมันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งไปนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้มันก็คือขยะธรรมดาแต่มันปนเปื้อน
ครับ
ด้วยสารกัมมันตรังสีนะคะ
ครับ
มันก็คือจัดรวมเป็นขยะเป็นพิษอย่างหนึ่ง
ครับไปปนเปื้อนกับอะไรบ้างครับส่วนไหนที่เป็นขยะเนี่ยครับ
คือมันมีทั้งที่เป็นของแข็งของเหลวแล้วก็เป็นก๊าซนะคะอย่างเวลาเราฉีดสารกัมมันตรังสีให้กับคนไข้เนี่ยหลอดกระบอกฉีดยาเข็มฉีดยามันก็เป็นขยะใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ อ๋อ ก็ใช่แล้วใช่ไหม
ถ้าเราทิ้งไปธรรมดาเนี่ยมันก็ไปเที่ยวได้แผ่รังสีให้กับคนอื่น
อื ม ครับ
เพราะนั้นเราก็ต้องเก็บไว้อย่างเช่นของเสียจากคนไข้เนี่ย
ครับ อืม
ปัสสาวะออกมาอย่างเงี้ยของเหลวเนี่ยเราจะระบายทิ้งไปแบบไหนมันก็ต้องมีกฎมีระเบียบที่ก็กำหนด
ฮะ อ๋อ เพราะมันจะมีกัมมันตรังสีปะปนอยู่ด้วย
แผ่ออกมาเลยค่ะมันถ้ามันเป็นรังสีแกมมามันก็จะทะลวงออกไปได้ไกลถ้ามันเป็นรังสีเบต้าเนี่ยถ้าเราเปลอะมันเข้าไปในร่างกายเรามันก็ไปแผ่รังสีให้กับอวัยวะภายในร่างกายเราได้
แผ่ไปด้วยใช่ไหม ครับ อ๋อ ครับ อืม อืม อันตราย
แต่เราไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเราจะไม่ทิ้งขยะรังสีที่ยังคงมีรังสีออกไปในสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม ครับ
นะคะเราต้องเก็บแล้วก็เอาไว้วัดจนกว่าจะระดับมันเท่ากับขยะมูลฝอยธรรมดาเราถึงจะทิ้งลงไปค่ะ
ครับ อ๋อฮะเดี๋ยวขอไปดูข้างในได้ไหมครับผู้ป่วยมีใครแบบไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ
เชิญค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราใช้สารกัมมันตรังสีทำอะไรนะคะ
ครับผม
ในห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้ถ่ายภาพอวัยวะนะคะก็คือเราฉีดสารกัมมันตรังสีเข้าไปในตัวคนนะคะ
อ๋อ ครับ อ๋อฉีดเข้าไปเลยเหรอฮะ
ฉีดเข้าไปค่ะแล้วก็คนไข้ก็จะแผ่รังสีออกมาก็จะเป็นรังสีแกมมามันทะลุออกมาจากนอกร่างกาย
อืม ครับ ครับ
มันต่างกับเอ็กซเรย์ไหมคะเอ็กซเรย์เนี่ยคนยืนอยู่
ต่างฮะ ใช่ครับ
รังสีทะลุแล้วไปสร้างภาพ
ครับ
แต่ว่าทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์เนี่ยรังสีอยู่ในตัวเรา
อืม ฮะ
ทะลุออกมาแล้วรังสีมันก็ไปกระทบเคร
ครับ
ื่องวัดรังสีออกมาอันนี้เขาถ่ายภาพสแกนกระดูกของคนที่มีมะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูก
อ๋อ ครับ คนที่นอนอยู่เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะคนที่นอนแล้วรูปมันก็จะมาปรากฏแบบนี้ค่ะ
อ๋อทำไมต้องใช้กัมมันตรังสีในการตรวจครับ
ก็คือว่าสารกัมมันตรังสีเนี่ยนะคะแบบอย่างเอ็กซเรย์บางอย่างเนี่ย
ครับ
มันไม่ไวพอที่จะบอกไอสารกัมมันตรังสีเนี่ยมันบอกการทำหน้าที่ได้
อืม
บางทีอย่างกระดูกเนี่ยอย่างเอ็กซเรย์อาจจะยังตรวจไม่เห็นเนี่ย
ครับ
ทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์มันมองเห็นแล้วนะคะคือถ้ามีมะเร็งแพร่กระจายไปที่กระดูกอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นเป็นสีเข้มขึ้นมา
อืม อืม อ๋อ ที่ดำเข้มๆตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะแบบนี้ค่ะเห็นชัดเครื่องมันจะสแกนที่เราเรียกว่ามาสแกนนะคะ
อืม ครับ ครับ
ก็จะสแกนไปได้ทั้งตัวนะคะแล้วก็ดูว่าตำแหน่งไหนมันจับรังสีมากผิดปกติ
ทั่วทั้งตัว ครับ อืมทำไม
นะคะ
มะเร็งถึงเราเห็นเป็นสีเข้มเพราะอะไรครับ
มันรังสีมันมากนะคะ
ครับ
รังสีมันไปจับที่ตำแหน่งที่มีมะเร็งแพร่กระจายเพื่อจะไปกำหนดตำแหน่งว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม ครับ อืม ครับ
ตัวฟอสฟอรัสอย่างเงี้ยซึ่งเป็นส่วนประกอบของกระดูกเงี้ยมันก็จะไปจับกระดูกได้ค่ะ
ครับ ครับ กัมมันตรังสีนี่ตรวจส่วนไหนของร่างกายได้บ้างครับ
ตรวจได้ทุกอวัยวะในร่างกายแล้วก็ตรวจได้ทั้งถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายภาพเคลื่อนไหวก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอครับ ครับ อ๋อแต่ที่จำเป็นต้องใช้กัมมันตรังสี ในการตรวจหรือรักษาเนี่ยคืออาการด้านไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างอันนี้เป็นการตรวจนะคะเราตรวจแต่ถ้าตรวจแล้วเนี่ยพบว่ามันมีตำแหน่งที่มะเร็งแพร่กระจายถ้าคนไข้ที่เป็นมะเร็งแพร่กระจายไปกระดูกเนี่ยมักจะเป็นคนไข้ที่อาการหนักมาก
ครับผม ครับ อืม ครับ
อาจจะกินยาก็ไม่หายปวด
อืม
ไอสารกัมมันตรังสีเนี่ยที่ขนาดจะใช้ใหญ่ขึ้นมันจะไปลดอาการปวด
ครับ อ๋อ
แล้วทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ที่กำลังอยู่ในระยะสุดท้ายเนี่ยดีขึ้นค่ะ
ครับ ก็เป็นการรักษาด้วยใช่ไหม
เป็นรักษาค่ะเป็นการรักษา
ครับผมการที่กินหรือฉีดกัมมันตรังสีเข้าไปในร่างกายมันมีผลอะไรต่อร่างกายบ้างครับ
โอ้มันไม่ได้อยู่ในระดับที่จะทำให้เป็นอันตรายนะคะคือมันมีขอบเขตของการใช้
ครับ ว่าใช้ปริมาณแค่ไหนใช่ไหม
เขามีค่ะในระดับที่การป้องกันอันตรายจากรังสีระดับที่ต้องการทำลายเซลล์
อา ครับ ครับ
หรือว่าระดับทำให้ถึงตายอย่างเงี้ยมันคนละระดับค่ะอย่างเงี้ยระดับที่ใช้ในการตรวจเนี่ยจะไม่มีอันตรายเลยคนไข้ตรวจเสร็จก็เดินกลับบ้านไปเลย
อืม ครับ อ๋อเหรอครับไม่ต้องรอหรือว่าให้
ไม่ต้องเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาดูที่ที่เราเก็บรังสีนะคะกากกัมมันตรังสีก็คือเวลาเราฉีดยาผู้ป่วยเนี่ย
ครับ อา ครับ
มันก็มีกระบอกฉีดยามีเข็มฉีดยามีสำลีอะไรพวกนี้เราเรียกว่าเป็นขยะของแข็งตอนนี้เวลาเราเก็บเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็สารกัมมันตรังสีที่เราใช้เนี่ยมันมีคุณสมบัติคือมันมีเวลาครึ่งชีวิตของมัน
ครับนานแค่ไหนครับ
นะคะ อย่างบางอย่างไอตัวที่เราใช้เนี่ยเรียกเทคนิเชียม 99M เนี่ยอายุมัน6ชั่วโมงเอง
ครับ อืมไม่นานนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นพอเราทิ้งเรามีอยู่100 6 ชั่วโมงก็เหลือ50 อีก6
ครับ ครับ
ชั่วโมงก็เหลือ25 ก็จะลดไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ ไปเรื่อยๆทีละครึ่งทีละ
ค่ะแต่ไอโอดีน131เนี่ยอายุมัน8วันมันแล้วมันระเหยได้มันสูดหายใจเข้าไปได้มันจะเป็นพิษมากกว่าตัวอื่นๆเราจะต้องมีสถานที่เก็บโดยเฉพาะนะคะ
อ๋อนานกว่าเยอะ อืม งั้นแปลว่าการเก็บ ไม่เหมือนกัน ครับ อาจารย์ครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าตรงเนี้ยมันมีรังสีอะไรแผ่ออกมาผมจะอันตรายไหมรู้ได้ไงครับอาจารย์
ค่ะ เราก็จะมีเครื่องวัดนะคะเวลาเราจะตรวจอย่างจะทิ้งเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีเครื่องวัดว่าเราทิ้งได้ไหมเพราะเขามีระดับปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับ อืมครับ ครับ
อย่างอันนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเปิดเสียงเนี่ยเสียงมันจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กซึ่งมันมีอยู่ทั่วไปอ่ะในบรรยากาศ
แปลว่าถ้ามีเสียงแปลว่ามีรังสี
มีแต่น้อยนะคะแต่ถ้าหากว่ามันมีเยอะเนี่ยเราจะเห็นไหมคะว่ามันเสียงมันจะดังมามากอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อใช่ อ๋อ
มัน
ดังถี่ขึ้นนะครับ
อันนี้คือตัวชี้วัดว่าอันนี้ที่เขาเรียก Geiger Muller counter
อ๋อ
ที่เวลาเราเห็นในหนังเวลาเขาไปตรวจกันเห็นไหมคะเขาก็จะมีเครื่องอย่างเงี้ยอย่างที่ญี่ปุ่นนะฟุกุชิมะอ่ะ
อาใช่ใช่ครับ ไป ตอนสึนามินะครับที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์
นะอันนั้นอ่ะเขาก็จะมีตรวจว่ามันไปมากน้อย
ครับนี่เป็นขยะเรารวบรวมมา
คือเกิดรายวันเนี่ยค่ะทุกวันเนี่ยค่ะค่ะเฉพาะวันนี้
ของ วันนี้เท่านั้นไงล่ะฮะ ครับ
คือเริ่มต้นเราต้องแยกขยะก่อนนะคะแยกตามครึ่งชีวิตแยกตามประเภท
ครับ อืม ตามครึ่งชีวิตของกัมมันตรังสีแต่ละประเภท
ของสารกัมมันตรังสีแต่ละประเภท
ครับ
หลังจากขยะรายวันนะคะเราก็เอาเข้ามารวมในที่เก็บได้เยอะขึ้นนะคะ
ฮะ ฮะ นี่ห้องเก็บกากกัมมันตรังสีอะฮะ
ค่ะห้องเก็บกากกัมมันตรังสีที่ก็จะแยกตามอายุใช่ไหมคะเนี่ยตามอันนี้อายุสั้น
อุ้ยมีอะไรบ้าง ฮะ ครับ
นะคะให้ดูได้
แต่เปิดได้เหรอฮะ
ค่ะก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะว่าจากนั้นเราก็เอามารวมที่นี่
อืมใช่อันนี้กล่องใส่เข็มใช่ไหมฮะถุงมือ
นะคะ ค่ะกล่องใส่เข็มแล้วก็ถุงมืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็จะทิ้งเอาไว้แล้วพอเราจะเก็บ
ครับ
เอาไปทิ้งจริงๆและให้ระดับรังสีมันอยู่ต่ำกว่าไอ้ระดับที่เขาปลอดภัย
ครับ อืม ครับ
เราก็เหมือนขยะมูลฝอย
แต่จะมั่นใจได้ไงครับอาจารย์ครับว่าขยะตรงเนี้ยมันปลอดภัยแล้วมันไม่มีรังสีพอ
อ๋อต้องวัดก็จะเอาเครื่องเนี่ยวัดทุกครั้ง
เอาเครื่องมาวัด
ที่ผิวของถุงเนี่ยจะต้องมีระดับตามที่เกณฑ์ที่เขากำหนดเราถึงจะทิ้งได้และอย่างอันนี้นะคะอันนี้เป็นขยะมาจากผู้ป่วยห้องพักผู้ป่วยอย่างเสื้อผ้าผู้ป่วยอย่างเงี้ยมัน
นะ ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อฮะ
รักษา
ครับ
มะเร็งต่อมไทรอยด์อย่างเงี้ยเขาอาจจะเปรอะปัสสาวะหรือเปรอะอะไรซึ่งมันมีรังสีเราก็ไม่ได้ส่งไปให้คนซักโรงซักฟอกเขาได้รังสี
ครับ อืม เออ <laughs> ครับ
เราก็จะเก็บไว้ตรงนี้
ครับ
นะคะจนกว่ารังสีจะต่ำหรือไม่มีเลยเราจะถึงส่งไปให้โรงซักฟอกเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเนี่ย
ฮะ ครับ อืม
เราไม่ให้รังสีมันออกไปข้างนอก
ครับที่แรกเนี่ยตอนยังไม่มาดูผมเข้าใจว่าขยะกัมมันตรังสีต้องส่งไปเผาทำลายเท่านั้นจริงๆไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อืม
เรามีหน้าที่ก็คือเราต้องเก็บเอาไว้นะคะจนสารกัมมันตรังสีเนี่ยสลายตัวไปจนถึงระดับปลอดภัย
ครับ อืม ครับ
ที่จะสามารถออกไปสู่สิ่งแวดล้อมได้ขบวนการนี้เราเรียกว่า
ครับ
delay คือทอดเวลาแล้วให้มันดีเคคือสลายตัวนะคะจนกระทั่งถึงระดับที่มันอยู่ในเกณฑ์ที่เขากำหนด
อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ โหอาจารย์ครับการที่อาจารย์ได้พามาดูทั้งหมดเนี่ยทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าขยะกัมมันตรังสีคืออะไรแล้ววิธีการจัดการขั้นตอนกระบวนการอื่นๆเนี่ยหลังจากนี้ไอ้พักเอาไว้ delay decay เนี่ยทำไงบ้างทำให้ประชาชนทั่วไปก็รู้จักแล้วก็วิธีการ
ค่ะค่ะ
ที่ปลอดภัยด้วยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เราสามารถที่จะทำการบำบัดน้ำให้มีคุณภาพที่ดี
คือจากน้ำเสียๆที่เชื้อโรคเยอะแยะมาเยอะ
ครับ
พอสุดท้ายบำบัดมานี่เป็นน้ำ BOD เทียบกับในแม่น้ำเจ้าพระยานี่
ใสเลย โอ้ดีกว่า
ดีกว่าอีกเหรอฮะ
ดีกว่าเลย